เตรียมไปลอยครับ แฟร์
พิธีการนะครับ รอท่านประธานในพิธี ท่านปวุโสพพนาแก้วท่านให้เกียรติ นะครับ
สี่ห้าทดสอบ
ไม่ต้องเสือเอาไปวางไว้เสือเลย
ได้ไหมครับท่านผอ
เออ เอาไปวางเองนะเออแล้วอธิษฐาน
ลูกสาว ลืมมันครับก็ถือว่า บ้านแพงด้วยนะครับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ นะครับ
สว่างไสว ก่อนจะปล่อย เรือไฟลงกลางลำน้ำตำบลเชียงสืออำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับเทศบาลตำบลเชียงสือของเรา ได้จัดสวยงามนะครับกว่าปีที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากเรามีป้ายที่ใหญ่ขึ้นนะครับพร้อมกับเวทีไฟแสงสีโคมลอยของท่านประธานได้ปล่อยออกไปแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จุดพลุชุดที่หนึ่งนะครับ ครับ โคมลอยชุดต่อไปเชิญเลยนะครับ ขอกราบ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งสองรูปนะครับ ได้ทำพิธีปล่อยเรือไฟนะครับขอกราบนิมนต์ครับ เชียงสือนะครับตามลำดับเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ ไม่ทราบว่า เขตหนึ่งท่านจะปล่อยหรือไม่นะครับ